ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นสงสัยของคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับ สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของตัวย่อต่างๆ เกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสท สอบต หรือคำว่าผถ สถ คำว่าอปท นะครับ มันหมายความว่าอย่างไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยคนที่อยู่ในวงการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็อาจจะเข้าใจดีนะครับ แต่ว่าพี่น้องประชาชนหรือบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องหรือไม่ได้อยู่ในวงการของหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะไม่ทราบนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะครับว่าตัวย่อต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะครับ ตัวแรกกันก่อนนะครับคำว่าสท สทเนี่ยเขาย่อมาจากสมาชิกสภาเทศบาลนั่นเองนะครับ ก็คือผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยหรือได้รับการเลือกตั้งแล้วเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าสทนะครับ ตัวต่อมานะครับคำว่าสอบต สอบตเนี่ยก็ย่อมาจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ แต่ว่าทั่วๆไปเนี่ยประชาชนชาวบ้านทั่วไปเขาก็จะนิยมเรียกว่าอบตอบตเนี่ยจริงๆแปลว่าองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับย่อมาจากองค์การบริหารส่วนตำบล แต่เขาจะเรียกคนที่เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล กันย่อๆนะครับ ถ้าเป็นทั่วๆไปเขาจะเรียกอบต เช่นอบตสมชายอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าชื่อที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาจะเรียกคำว่าสอบตนะครับ ต่อมาคำว่าผอถอ ผอถอเนี่ยนะครับก็ย่อมาจากผู้บริหารท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น เช่น นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ต่อมาคำว่าสถ นะครับสถเนี่ยก็ย่อมาจากคำว่าสมาชิกสภาท้องถิ่น ก็จะแยกออกเป็นสมาชิกสภาเทศบาล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นต้นนะครับ ตัวต่อมานะครับคำว่าอปทนะครับอปทเนี่ยก็ย่อมาจากคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่น เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล เมืองพัทยา กรุงเทพมหานคร หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเหล่านี้นะครับ เรารวมเรียกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ